สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกสุนทรฉายเหมือนวงศ์ วันนี้เวลา 17:35 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนกรุงเทพมหานครในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกสุนทรฉายเหมือนวงศ์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลันเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2565 สิริอายุได้ 82 ปี พลเอกสุนทรฉายเหมือนวงศ์เกิดวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2483 บิดาและมารดาชื่อพลเอกพิสิทธิ์ฉายเหมือนวงศ์และคุณหญิงวรรณะสกุลเดิมบุญนาค สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนคาเบรียนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่น 9 โรงเรียนทหารราบศูนย์การทหารราบและวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่น 37 อีกทั้งยังมีโอกาสไปศึกษาหลักสูตรสำคัญต่างๆกับกองทัพบกสหรัฐอเมริกาอาทิหลักสูตรนายทหารสงครามจิตวิทยาที่ฟอร์ตเบรกนอร์ทแคโรไลนาและหลักสูตรชั้นนายพันทหารราบที่ฟอร์ตเบนนิงจอร์เจีย พลเอกสุนทรฉายเหมือนวงศ์เป็นผู้มีความรู้ความสามารถทางการทหารรักและเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิ อาจารย์กองการศึกษาโรงเรียนทหารราบศูนย์การทหารราบ รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ นอกจากนี้ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งเป็นราชองครักษ์รับราชการสนองพระเดชพระคุณตั้งแต่พ.ศ. 2520 ด้านครอบครัวพลเอกสุนทรฉายเหมือนวงศ์สมรสกับนางชวนพิษฉายเหมือนวงศ์มีลูกด้วยกัน2 คน องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการปิดการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยรางวัลพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 35 วันนี้เวลา 14:47 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาปราณีตองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์เขตคันนายาวกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นประธานในการปิดการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยรางวัลพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 35 ซึ่งสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 กรกฎาคม 2565 มีประเทศสมาชิกส่งทีมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 23 ประเทศ โดยในวันนี้เป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อประชาชนชายทั่วไปคู่ชิงชนะเลิศประเภททีมชุดชายระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้ การแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยรางวัลพระราชทานคิงส์คัพได้ดำเนินการจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี 2527 ครั้งนี้มีประเทศสมาชิกส่งทีมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 23 ประเทศ ประกอบด้วย ออสเตรเลีย บังคลาเทศ บราซิล บรูไน กัมพูชา จีน ไต้หวัน อินเดีย อิรัก อิหร่าน อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ลาว มาเลเซีย เมียนมา เนปาล นิวซีแลนด์ โอมาน ปากีสถาน สวิตเซอร์แลนด์ เวียดนาม และประเทศไทย มีการแข่งขัน 11 รายการประกอบด้วย ทีมชุดชายชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน ทีมชุดหญิง ทีมเดี่ยวชาย ทีมเดี่ยวหญิง ตะกร้อคู่ชาย ตะกร้อคู่หญิง ตะกร้อ4คนชาย ตะกร้อ4คนหญิง ตะกร้อลอดห่วงชาย ตะกร้อลอดห่วงหญิง และตะกร้อทีมผสม4คน สำหรับผลการแข่งขันประชาชนชายทั่วไป คู่ชิงชนะเลิศประเภททีมชุดชาย ทีมชาติไทยชนะเลิศได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานคิงส์คัพ ในการนี้องคมนตรีผู้แทนพระองค์ได้มอบถ้วยรางวัลพระราชทานคิงส์คัพให้แก่ทีมที่ชนะเลิศเซปักตะกร้อประชาชนชายทั่วไป ประเภททีมชุดคือทีมชาติไทย รางวัลรองชนะเลิศคือทีมชาติเกาหลีใต้ และอันดับที่ 3 คือทีมชาติมาเลเซียและทีมชาติลาว ทั้งได้มอบโล่เกียรติคุณให้แก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ด้วยมีพระราชประสงค์ในการเสริมสร้างการเรียนรู้แก่ประชาชนในชนบทให้สามารถมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ติดตามได้ในสารคดีเฉลิมพระเกียรติค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคต่างๆรวม 6 ศูนย์ด้วยมีพระราชประสงค์ในการเสริมสร้างการเรียนรู้แก่ประชาชนในชนบทให้สามารถมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งแรกของประเทศไทย มีพื้นที่ทั้งหมด 1,895 ไร่ จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2522 เพื่อให้เป็นสถานที่ศึกษา วิจัย ทดสอบ และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ ป่า และสิ่งแวดล้อม เนื่องจากพื้นที่ดินมีสภาพเสื่อมโทรม ไม่สามารถทำการเกษตรได้ ซึ่งเนื้อดินเป็นทราย มีการช้าล้างพังทลายของดินสูง และชาวบ้านปลูกพืชชนิดเดียว คือปลูกมันสำปะหลังติดต่อกันเป็นเวลานาน โดยไม่มีการปรับปรุงบำรุงดิน ปัจจุบันมีการศึกษาทดลองและสาธิตให้เห็นถึงความสำเร็จ สามารถนำไปเผยแพร่ และขยายผลสู่เกษตรกร และผู้สนใจได้อย่างเป็นรูปธรรม อาทิ การบริหารจัดการที่ดินและน้ำตามแนวพระราชดำริ เกษตรทฤษฎีใหม่ บนพื้นที่กว่า 10 ไร่ เพื่อเสริมสร้างความรู้ ในพื้นที่การเกษตรที่อาศัยน้ำฝนเป็นหลัก เพื่อกักเก็บน้ำฝนไว้สำรองใช้ในหน้าแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง แบ่งพื้นที่ออกเป็น พื้นที่น้ำ นาข้าว พืชผสมผสาน ที่อยู่อาศัย ในสัดส่วน 20 20 50 10 พื้นที่น้ำ20%เพื่อรองรับน้ำสำหรับทำกิจกรรมต่างๆภายในแปลง เช่น กิจกรรมประมง ปศุสัตว์ แปลงนา และพืชผสมผสาน พื้นที่นาข้าว20%ซึ่งในฤดูฝน ปลูกข้าวพันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 โดยวิธีปักดำ หลังเก็บเกี่ยวข้าว ปลูกพืชอายุสั้นเพิ่มรายได้ ปลูกพืชตระกูลถั่วปรับปรุงดิน และปลูกพืชปุ๋ยสด เช่น ถั่วลิสง เห็ดฟางกองเตี้ย พื้นที่พืชผสมผสาน50%ปลูกพืชไร่ ไม้ยืนต้น ไม้ผล ไม้ดอก และพืชผักตามฤดูกาลหรือตามความต้องการของตลาด โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เช่น ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสด พื้นที่อยู่อาศัยและอื่นๆ10%แบ่งเป็นอาคารจัดฝึกอบรม และกิจกรรมแปรรูปผลผลิตเพิ่มมูลค่าของผลผลิตในแปลง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนได้น้อมนำแนวพระราชดำริในการนำหญ้าแฝกมาใช้เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยมีการทดสอบวิจัย ถ่ายทอดเทคโนโลยีการใช้หญ้าแฝก เพื่อดึงน้ำสร้างดินในพื้นที่แห้งแล้ง ดินเลว จะทำแปลงเรียนรู้สาธิต และส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝก เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ในพื้นที่ที่มีน้ำไหลบ่า กัดเซาะหน้าดิน และในพื้นที่ลาดเท การปลูกหญ้าแฝกบริเวณขอบบ่อป้องกันดินพังทลายและการปลูกหญ้าแฝกเพื่อสงวนความชื้นในดินในแปลงเพาะปลูกพืชไร่และไม้ผล รวมถึงแจกจ่ายและให้คำแนะนำการปลูกขยายพันธุ์หญ้าแฝกแก่เกษตรกรและผู้สนใจทั่วไป นอกจากนี้ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ไว้หลายแห่งในพื้นที่ของหมู่บ้านรอบศูนย์สำหรับใช้เป็นสถานที่ศึกษาดูงานถ่ายทอดความรู้ด้านต่างๆเพื่อเป็นแนวทางดำเนินชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแก่เกษตรกรและผู้สนใจ อาทิ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรของนางเครือวันจันทศรีตั้งอยู่หมู่ 6 ตำบลบ้านซ่อง อำเภอพนมสารคาม จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2555 มีพื้นที่ 7 ไร่ 3 งาน ทำการเกษตรผสมผสาน อาทิ ไม้ผล ปลูกตะลิงปลิง มะดัน มะม่วงหาวมะนาวโห กล้วย และมะนาว ปศุสัตว์ เลี้ยงเป็ดไข่และไก่ไข่ อีกทั้งได้นำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนมาแนะนำให้ผู้สนใจในพื้นที่นำผลไม้พื้นบ้านที่มีอยู่มากมายหลายชนิดเช่นมะกอก มะขาม ตะลิงปลิง กระท้อน มะดัน มะม่วง และมะม่วงหาวมะนาวโห มาแปรรูปทั้งแช่อิ่ม เชื่อมและตากแห้งเพื่อให้มีรายได้เสริม ปัจจุบันมีสมาชิก 101 คน มีการแปรรูปจากผลผลิตในพื้นที่ ส่งขายยังร้านภูฟ้าและร้านพวงคราม อาทิ การแช่อิ่มตะลิงปลิง มะดัน และมะม่วงหาวมะนาวโห การทำกล้วยฉาบ มันฉาบแบบหวานและแบบเค็ม ซึ่งสามารถสร้างรายได้เสริมให้แก่สมาชิก เดือนละประมาณ 4,500 ถึง 5,000 บาทต่อคน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคต่างๆ ทำหน้าที่เสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต โดยเป็นศูนย์รวมของการศึกษาค้นคว้าทดลองวิจัย หาแนวทางและวิธีการพัฒนาด้านต่างๆ ที่เหมาะสมสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและการประกอบอาชีพของประชาชน และเกษตรกรที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคนั้นๆ ซึ่งเกษตรกรและผู้สนใจสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการประกอบอาชีพ เพื่อพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ตามพระราชประสงค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมุ่งหวังพัฒนาประชาชนในชนบทให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในระดับพออยู่พอกินก่อนจากนั้นก็จะสามารถเพิ่มระดับการพึ่งตนเองได้เป็นลำดับ เกิดความมั่นคงและยั่งยืนในที่สุด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มีพระดำริให้จัดตั้งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอนและการวิจัยขั้นสูง ที่มุ่งผลิตแพทย์ สร้างบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพในสาขาที่ขาดแคลน ให้มีศักยภาพโดดเด่นในการแก้ไขปัญหา ผ่านกระบวนการวิจัย เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประเทศ โดยโครงการ CRA Digital College อันเนื่องมาจากพระดำริได้นำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มาใช้ ทั้งในด้านการจัดการเรียนการสอน การวิจัย และการบริการสุขภาพ เพื่อมุ่งสร้างสุขภาวะที่ดีและเท่าเทียมเพื่อทุกชีวิต
ในโลกปัจจุบันการเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลทำให้เทคโนโลยีดิจิทัลได้รับความนิยมและส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในหลายแวดวง รวมถึงระบบบริการสาธารณสุขที่ปัจจุบันได้มีการปรับตัวให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ มหาวิทยาลัยดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์จึงได้เปิดหลักสูตรเพื่อผลิตบัณฑิตและพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพที่มีคุณภาพ ทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก และหลักสูตรระยะสั้นอื่นๆ ภายใต้การจัดการศึกษาของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์เพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรที่นำวิทยาการขั้นสูงและนวัตกรรมไปใช้ในการดูแลประชาชนให้สามารถเข้าถึงสุขภาวะที่ดี และรองรับการรักษาโรคด้วยแนวทางใหม่ๆ เพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาระบบสุขภาพอย่างมีส่วนร่วมและยั่งยืน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นเลิศเพื่อทุกชีวิต
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ
ส่วนรายการสแกนข่าว